รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทย พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้านะคะ ซึ่งก็วันนี้นะคะสัปดาห์นี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้พักผ่อนกันในช่วงของวันหยุดยาวค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นของวันแรงงาน ซึ่งแล้ววันนี้นะคะเขาอาจจะได้มีทำกิจกรรมพิเศษพิเศษร่วมกับครอบครัว เพราะฉะนั้นนะคะก็เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการลุยเรื่องของงาน แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ก็เที่ยวกันให้เต็มอิ่มเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้านี้นะคะ ก็จะต้องเตรียมตัวที่จะไปเลือกตั้งกันแล้ว อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะสำหรับวันนี้รายการเราก็มีสาระดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับ
ค่ะน้องจิ๊บนพเก้าค่ะ
ครับพบกับผมอีกเช่นเคยสองคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดปางสุดนะครับ ตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงจังหวัด นครสวรรค์นะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะที่รับชมทบห้านะครับ
ค่ะ
ทางรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะน้องทิพย์นะ
ใช่ค่ะ ภายในวัดก็จะมีการก่อสร้างอะไรนะคะ เดี๋ยวจิ๊บกับพี่สกลนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะเข้ากราบนมัสการหลวงพ่อ แล้วก็ไปชมภายในวัดปางสุขว่าจะมีอะไรกันบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ
อาตมาพระครูนิทานศรีระวงศ์ เจ้าวาดวัดปางสุด ตำบลแม่เล่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ ก็ได้ มาในการเพื่อที่จะได้บอกข่าวบุญกับญาติโยม ร่วมกันสร้างพระองค์ใหญ่หน้าตักสิบเมตรสูงสิบห้าเมตร เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในพระศาสนาก็โดยมีการอุปถัมภ์ของอาจารย์ชัยบารมีภูโต ที่ให้ความอุปถัมภ์เกื้อกูลมาตลอด ระยะเวลาหลายปีด้วยกัน นั้นปีนี้ถือว่าเป็นปีมงคลอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายก็จึงขอประชาสัมพันธ์การสร้างองค์พระใหญ่ประจำอำเภอแม่วงในครั้งนี้เพื่อที่จะได้รวบรวมปัจจัยในการก่อสร้างให้สำเร็จลุล่วง คุณโยมเหลือเวลาอีกไม่ถึงสี่สิบวันเราก็จะได้มีพระองค์ใหญ่ขึ้นอีกหนึ่งองค์ในประเทศไทยและในแผ่นดินนี้เพราะนั้นก็จึงขอฝากญาติโยมทุกคนทุกท่านนะถ้ามีความปรารถนาจะร่วมสร้างบารมีทานด้วยกันก็ขอเจริญพรมันร่วมกันมาเป็นเจ้าภาพสร้างบารมีเพื่อจะได้เป็นบุญต่อไปในภพหน้าในภูมิหน้าต่อไปเนื่องจากว่าท่านทั้งหลาย บุญกุศลนี้แหละจะเป็นสิ่งที่เป็นอริยทรัพย์ติดตามเราข้ามภพข้ามชาติสมบัติทั้งหลายที่เราใช้เกื้อกูลกันมากมายในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองรถลามากมายก็ไม่สามารถจะติดตามเราไปได้นอกจากบุญกุศลเท่านั้นที่เราจะติดตามเราไปข้ามภพข้ามชาติแม้แต่ในชาติปัจจุบันที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนนี่ก็เนื่องจากว่าในอดีตชาตินั้นเราได้สร้างความดีมาทำบุญมามากมายจึงได้เกิดมาเป็นคนพบพุทธศาสนาเพราะนั้นก็ขอใช้เสียงนี้นะโยมเนาะช่วยประชาสัมพันธ์และก็มาร่วมกันสร้างบารมีสืบต่อไปได้มาร่วมกันสร้างองค์จำลองขององค์สมเด็จพระผู้มีพระเจ้าไว้ในผืนแผ่นดินไทยให้เป็นอนุสรณ์ให้เป็นที่ระลึกให้เป็นที่กราบที่ไหว้ของบุพชนคนรุ่นหลังในโอกาสนี้ก็ขอเจริญพรนะโยมนะ กรรมการวัดก็กำลังก่อร่างสร้างฐานมาช่วยกันทำนั่งร้านที่จะเอาแบบขึ้นแบบจะขึ้นในวันที่หนึ่งพฤษภานี้เริ่มประกอบแบบองค์พระใหญ่เรียกว่าองค์พิมพ์องค์พระปฐมแต่ชื่อเล่นๆก็คือหลวงพ่อโตนะเพื่อให้ความชัดเจนง่ายขึ้นดังนั้นก็ขอเจริญพรนะขอ ใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวไปกับชาวพุทธชาวไทยทุกคนที่ได้ยินได้เห็นได้ฟังเสียงนี้ก็ขอเจริญพรมาณโอกาสนี้เพื่อจะได้มาเป็นสะพานบุญร่วมกันสร้างให้สำเร็จเพื่อจะอุปถัมภ์พระศาสนาให้มีอายุ ห้าพัน ปีตามที่พระพุทธทำนายเขาไว้ดังนั้นก็จึงขอฝากญาติโยมทุกคนทุกท่านนะโยมนะมาร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยมากน้อยอะไรก็ไม่ว่าอะไรก็ถือว่าเราได้มีโอกาสได้มาสร้างบารมีทานร่วมกันบารมีอื่นใดเราสามารถทำได้บารมีทานเราก็ทำได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะทำนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์แห่งชีวิตเพราะครั้งหนึ่งเราเกิดมาได้ทำความดีไว้ในแผ่นดินทำความดีไว้ในพระศาสนาเราก็นึกถึงแล้วจะความก็จะเกิดปิติเกิดความชื่นใจปิติใจแล้วก็จะเป็นบุญติดตามเราไปตลอดกาลตลอดภพดังนั้นก็ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใจบุญทุกคนทุกท่านนะโยมนะมาร่วมกันกับอาตมาช่วยสร้างองค์พระใหญ่นี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีการก่อสร้างองค์พระใหญ่ของเรานั้นก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมตอนเช้ามีพิธีบวงสรวงโดยอาจารย์ชัยบารมีปูโตพร้อมทั้งทีมงานแล้วก็ทีมก่อสร้างจากวัดสะพังก็จะเริ่มทำเทปูนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมจนถึงเรื่อยๆไปจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบแปด เป็นวันสุดท้ายเป็นวันบรรจุทุกอย่างที่ญาติโยมส่งมาก็ดีที่ทางวัดได้จัดไว้ให้ญาติโยมได้บูชาก็ดีก็จะบรรจุไว้ในองค์พระใหญ่ทั้งหมดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นญาติโยมที่ยังไม่ได้ส่งมาก็ก็เจริญพรส่งมาได้ที่ส่งมาแล้วก็อาตมาก็จะบรรจุไว้ให้ตามที่ตั้งใจปรารถนาก็ขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์ทุกคนทุกท่านนะโยมนะมาร่วมกันเทปูนมาได้ทุกเวลาวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยก็ขอเจริญพรมาณโอกาสนี้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนถึงสงกรานต์ผ่านไปแต่พรดีๆที่หลวงพ่อช้างให้ไว้ยังอยู่ในใจเราตลอดเวลาวัดจุกกระเชอเมืองแปดริ้วนะ <laughs> จะบอกให้ขอพรดีที่มีจากพระ
หลวงพ่อเจ้าขา
เมืองพระฉะเชิงเทราลุ่มน้ำบางปะกงหลวงพ่อช้างเจ้าอาวาสดังแห่งวัดจุกกระเชอเมืองฉะเชิงเทราให้พรคนไทยเนื่องในวันสงกรานต์ไว้ดังนี้
หลวงพ่อพยายามสอนบอกตลอดเวลาจะเป็นวันไหนเดือนไหนปีไหนขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำไม่มีความสลักสำคัญใดๆเท่ากับการกระทำของตัวเรา นั้นการมาขอพรหลวงพ่อ ก็อยากให้ทุกคนทำแต่ความดี ถ้าเราทำความดีความดีนั้นแหละจะเป็นพร รักษาตัวเราไปเอง
จึงควรที่เราจะรีบรับไปปฏิบัติกัน
วันเดือนปีนั้นเป็นเรื่องสมมุติเป็นมายาคติของโลก ที่ทำให้เราจดจำวันคืนเดือนปีฤดูกาลที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเท่านั้นเหมือนกับชื่อของคน แต่ถ้าไม่มีคนบังเกิดขึ้นมา ความสมมุติมายาทั้งหลายทั้งปวงนี้ ก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรไม่จำเป็นอะไร การที่จะได้ดีหรือไม่ได้ดีมีความสุขประสบความสำเร็จนั้น ความเป็นมงคลเหล่านั้นต้องกระทำเอง คือบุคคลนั้นต้องเป็นคนกระทำไม่ได้อยู่ที่วันเดือนปีใดๆ
ให้ความรักให้ความรู้ให้อภัยสรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าพระดีอยู่ที่ไหนที่นั่นย่อมร่มเย็นเป็นสุขขอรับละโลภโกรธหลงลงได้ความรุนแรงมาลายลง ฉะเชิงเทราบ้านเขาเป็นคนใจบุญทำทานไว้เป็นทุนเพื่อเกื้อหนุนคำจุนสืบไป มีมากเกินพอก็ช่วยน้อคนน้อยไงทุกชีวิตจึงดูสดใสที่นี่ไงเมืองฉะเชิงเทรา ข่าวดีๆกับพี่คำรณยึดธรรมะยึดหลักธรรมยึดทางสายกลางไว้ชีวิตสว่างไสวแน่นอนหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอฉะเชิงเทรานะ <laughs> จะบอกให้ฉะเชิงเทราบ้านเขาเป็นคนใจบุญทำทานไว้เป็นทุนเพื่อเกื้อหนุนคำจุนสืบ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดสังฆรารามนะครับตำบลเที่ยงแท้อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญวันนี้เป็นงานบุญใหญ่งานเททองหล่อพระนะครับเดี๋ยวติดตามผมเข้าไปชมข้างในว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างโดยที่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์มากมายที่คนมากราบไหว้บูชานะครับเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแห่งนี้ติดตามผมไปนะครับท่านผู้ชมครับสกลเดชนะครับขอเชิญนะครับ
ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัททุกคนทุกท่าน ในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีวันมงคล ที่ทุกท่านนั้นได้ร่วมทำบุญพิธีเททองหล่อเกศพระประธานในอุโบสถของหลวงพ่อปื้ม ณ วัดสังฆราม ตำบลเที่ยงแท้ อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ซึ่งในวันนี้ญาติโยมก็หลั่งไหลกันมาร่วมบุญกัน ก็มีร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคาร แล้วก็ร่วมบุญ ในวัดที่ได้ประกอบพิธี แล้วก็ได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์จากโยมพ่อสุรนาถ โยมแม่โชติกา เขมวิรัต แล้วก็โยมพี่พลอยพัฒสอนเขมวิรัต แล้วก็คุณโยมสิทธิโชค เด็กชายชินทโชค เขมวิรัต แล้วก็มีคุณโยมชินาลัยมีตระกูล ก็ได้ร่วมอุปถัมภ์ในการ หล่อเกศ ซึ่งหลังจากที่หล่อเกศแล้ว ทางวัดก็จะได้ ดำเนินการลงรักปิดทององค์พระประธานที่อยู่ด้านหลังของอาตมา ซึ่งเราก็จะได้ทำการ บูรณะปฏิสังขรณ์หรือว่าแม้แต่พระพุทธรูปเก่าที่โยมได้เห็นด้านหลัง เป็นพระพุทธรูปหินทรายสมัยอยุธยา ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่ดั้งเดิม เป็นวัดเก่าวัดแก่ ซึ่งอำเภอสรรคบุรีนั้น วัดวารามมีอยู่มาก เจ้าขุนมุนนายหรือว่า สิ่งที่ทำให้เราท่านทั้งหลายได้ สร้างวัดสร้างวาเป็นจำนวนมากนั้น ดังนั้นพระพุทธรูปในอำเภอสันก็จึงมาก แต่ว่าเมื่อการเวลาได้ผ่านไป เราก็เห็นพระชำรุดทรุดโทรม หรือว่าเศียรโดนตัดไปในยุคก่อนๆ เราก็ได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์ เพื่อที่จะให้ อยู่คู่สถาวรกับพระพุทธศาสนาสืบไป แล้วก็อยากจะบอกบุญกับญาติโยมนะท่านใดจะร่วมบุญในการปิดทองลงรักปิดทอง พระพุทธรูปหรือว่าองค์พระประธานหรือว่าพระ ที่อยู่ในอารามของวัดสังฆารามก็ขอเจริญพรเรียนเชิญได้ร่วมบุญกันตาม เลขบัญชีของวัดสังฆาราม แล้วก็ภายในวัดนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อขาว และก็มีหลวงพ่อปื้มเขมจิตโต ซึ่งเป็น บุรพาจารย์ที่อยู่ในอารามของวัดสังฆารามแห่งนี้ ซึ่งท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชา ได้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่า ซึ่งท่านก็ได้ไปอยู่จำพรรษาและก็ได้ไปร่ำเรียนวิชา จนท่านได้กลับมาแล้วก็มาบูรณะวัดสังฆารามนี้ ก็ถือว่าวัดนี้มีความสำคัญมีประวัติความเป็นมา ก็ทำให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะมากราบขอพร ก็สามารถมา ร่วมกราบขอพรแล้วก็ มา ทำให้ชีวิตนั้นเจริญรุ่งเรืองมาทำให้ มีแต่ความก้าวหน้าหน้าที่การงานก็ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีของหลวงปู่สุขบารมีของหลวงพ่อปื้มและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านนั้น จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีปฏิภาณมีธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอทุกท่านนั้นจงพันสำเร็จพันสำเร็จพันสำเร็จสมมโนรสปรารถนาทุกทิวาราตรีการทุกท่านทุกคนเทอญ
สนับสนุนโดยผ้าอ้อมผู้ใหญ่เตียงผู้ป่วยนิสุกิเมดิคอล กล้อง ไอ พี เอ็น ดับเบิลยู พี แฮส เครื่องย่อยขยะเศษอาหารให้เป็นปุ๋ยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สลิมซาวน่าศูนย์รวมซาวน่าครบวงจร ตัวช่วยดูแลสุขภาพระดับพรีเมียม น้ำเพชรรถไฟฟ้า ผู้แทนจำหน่ายรถสามล้อไฟฟ้า หลากรุ่นหลากสไตล์
ทางเทศบาลเมืองกระทุ่มแบนตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้น เราก็ได้จัดทำโครงการ ของสวยน้ำใสนะครับอย่างต่อเนื่องทุกปี นะครับเพราะว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้น ไม่ใช่จะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน่วยราชการหรือรัฐบาลเพียงเท่านั้น นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น จะต้องมีการปลูกฝังจิตสำนึกนะครับของพี่น้องประชาชนในการมีส่วนร่วมกันในการแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่จะ แก้ไขปัญหาโดยการที่ทำน้ำเสียต่างๆลงสู่ลำน้ำสาธารณะนั้นจะต้องมีการบำบัดหรือแก้ไข นะครับโดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมนั้นจะต้องมีบ่อบำบัดน้ำเสีย นะครับส่วนภาคครัวเรือนประชาชนนั้นควรจะมีดักที่ดักไขมันนะครับต่างๆนั้นก่อนระบายลงสู่ลำน้ำสาธารณะ นะครับเมื่อประชาชนมีความร่วมมือร่วมกันแล้ว นะครับผมเชื่อมั่นนะครับว่าพวกเรานั้นจะอยู่ นะครับและรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นเพื่อลูกหลานของเราแล้วต่อไปในอนาคตเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
สนับสนุนโดย คอยรอนดี้ ร้านสะดวกซัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตีรถสวย รถมือสอง รับประกันไม่แท้ รับประกันซ่อมศูนย์ฟรี สองปี สองหมื่นโล แฮส เครื่องย่อยขยะ เศษอาหารให้เป็นปุ๋ยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ พี ไทย โซลาร์เซลล์ ออกแบบติดตั้ง ระบบโซลาร์เซลล์
เจริญพรญาติโยมผู้ชมรายการของวัดพืชอุดมอยู่อาตมาพระธิการสมบูรณ์สิริปุญโญซึ่งยืนอยู่หน้า พระอสุรินทราหูทรงธรรมเป็นราหูขาวเป็นผู้ที่มีธรรมะเป็นเทพที่ใจดีมีเมตตาและเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์คนเราต้องบางครั้งต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพดาฟ้าดินที่มีฤทธิ์ทั้งนี้ทั้งนั้น เราต้องเป็นผู้ที่มีบุญกุศลอยู่ก่อนแล้วจึงจะขอสิ่งต่างๆได้เราต้องทำบุญไว้เป็นคนดีมีความประพฤติดีก่อน แล้วจึงจะขอพรจากให้ทวยเทพเทวาทั้งหลายช่วยได้นี่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งสำคัญของวัดพืชอุดมวัดพืชอุดมมีวิหารพระเจ้าเปิดโลกแห่งแรกแห่งเดียวเพื่อเมืองไทย ที่มีกลไกเคลื่อนไหวได้ที่สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นับถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณเกือบหกสิบปีแล้ว สภาพของวิหารพระเจ้าเปิดโลกซึ่งแสดงนรกสวรรค์มี light and sound มีแสงเสียงสีให้ท่านได้ชมนั้น ก็มีสภาพทรุดโทรมไปตามกาลเวลาต้องรอการบูรณะ นอกจากนี้เราก็จะมีการสร้างองค์พญายมราชองค์ใหม่ซึ่งมีความสูงสองเมตรพญายมราชนั้นเป็นเทพเจ้าผู้พิพากษาความดีความชั่วของคนที่หลังจากตายไปสู่นรกแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงต้องสร้างพญามัจจุราชองค์ใหม่ แทนองค์เก่าก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาร่วมกันบูรณะสร้างวิหารพระเจ้าเปิดโลกให้มีสภาพเท่าที่สามารถจะดำเนินดำเนินการสร้างให้ดีเท่าที่จะทำได้ เพื่อเป็นธรรมะ สอนแก่ญาติโยมทั้งหลายให้ระมัดระวังในการกระทำต่างๆเพราะทุกการกระทำนั้นมีผลมีผลทั้งสิ้นทำดีไปสู่สวรรค์ทำชั่วไปลงนรกเป็นเปรตอสุรกายนั่นเองวัดพืชอุดมนั้นได้ได้แสดงสัญลักษณ์นี้ให้พี่น้องได้ชมมาเป็นเวลานานหกสิบปีเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาร่วมกันเพื่อบูรณะนรกสวรรค์ท่านผู้ชมรายการของวัดพืชอยู่นี้ ได้ชมแล้วมีจิตศรัทธาก็ขอเชิญชวนนะจ๊ะมาร่วมกันทำบุญ บูรณะนรกสวรรค์ซึ่งเป็นปูชนียวัตถุแห่งแห่งแรกแห่งเดียวของเมืองไทยนะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็จะว่าได้ที่มีวิหารพระเจ้าเปิดโลกแล้วก็แสดงนรกสวรรค์จนครบถ้วนเพื่อเตือนใจคนทั้งหลาย เป็นการนำธรรมะมาเผยแผ่ธรรมะในคัมภีร์มาเผยแผ่ให้เห็นด้วยตาเรียกว่า ธรรมะทัศนศึกษานั่นเองซึ่งเข้าใจง่ายดูง่าย ในโอกาสที่ท่านชมรายการนี้อยู่ อาตมาขอตั้งจิตอธิษฐานให้พรท่านทั้งหลายที่ชมรายการและมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้รับบุญกุศลอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขนะจ๊ะประกอบกิจการใดก็ให้ประสบความสำเร็จมุ่งมั่นสิ่งใดก็ให้สำเร็จจงทุกประการเทอญมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงด้วยนะจ๊ะ
สำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ แม้ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เป็นวันหยุดยาวก็จริง แต่วันนี้นะคะ เนื้อหาสาระต่างๆ เรามีมาฝากกับคุณผู้ชมแบบเต็มอิ่มเลยแล้วค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรม Swing Night at the Museum ณ มิวเซียมสยามกรุงเทพมหานคร ภายใต้โครงการ Amazing Thailand เอ็น เอฟ ที Season สอง ชวนกลุ่มผู้ถือครอง Digital Asset กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่พำนักในประเทศไทยร่วมกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ส่งเสริมการท่องเที่ยวมิติใหม่สู่ Smart Tourism พร้อมเก็บสะสม Collection เอ็น เอฟ ที ซึ่งศิลปะการเต้นอย่าง Swing Dance กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพสูงในการใช้จ่าย จึงได้นำมาจัดกิจกรรมเพื่อสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวมิติใหม่ที่มีคุณค่าและมีความหมาย โดยเชิญกลุ่มศิลปิน The Stumbling Swing Out ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดกิจกรรม Swing Dance เข้าร่วมให้ความรู้และสอนพื้นฐานของการเต้นแก่ผู้ร่วมงาน พร้อมเชิญชวนให้ร่วมสะสมผลงานศิลปะ เอ็น เอฟ ที เพื่อแลกรับสิทธิประโยชน์ที่จะช่วยให้การเดินทางท่องเที่ยวในประเทศครั้งใหม่ Amazing ยิ่งกว่าเดิม
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะเออ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
โรงพยาบาลนครธนแถลงวิสัยทัศน์ใหญ่ ปักหมุดยกระดับการรักษา ชูความพร้อมด้วยทีมแพทย์เฉพาะทาง หก ศูนย์ทางการแพทย์ ได้แก่ ศูนย์สมองและระบบประสาท ศูนย์หัวใจ ศูนย์ทางเดินอาหารและตับ ศูนย์กระดูกสันหลัง ศูนย์มะเร็ง และศูนย์ทันตกรรม ชูสี่กลยุทธ์หลัก หนึ่ง ยกระดับการรักษาสู่การแพทย์เฉพาะทางโรคยากซับซ้อน สอง ผสานนวัตกรรมการรักษาทันสมัย และเทคโนโลยีการแพทย์มาตรฐานระดับสากล สาม ความร่วมมือกับพันธมิตรด้านการแพทย์ สี่ การบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ พร้อมรองรับผู้ใช้บริการทั้งกลุ่มคนไทยและกลุ่มชาวต่างชาติ ขับเคลื่อนการบริการที่เป็นเลิศอย่างเหนือความคาดหมาย
นครธนเป็นโรงพยาบาลเล็กๆนะครับชานเมืองที่มีอุดมการณ์ในการจัดตั้งขึ้นมานะครับและเป็นเจ้าของพื้นที่ย่านนี้และพยายามปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับวิวัฒนาการ มันมีตลอดเวลา ซึ่งเราก็โชคดีเราได้ได้เป็นพันธมิตรกับบำรุงราษฎร์เราก็ไปศึกษาไปเรียนรู้ก็จะพัฒนาเรื่อยแหละครับ
สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอ็ดด้า พร้อมด้วยหน่วยงานองค์กรพันธมิตรและ Techsource Media จัดการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศจากผู้เข้ารอบ สิบห้า ทีมสุดท้าย ภายใต้กิจกรรม Hack for Good Well-being Creation นวัตกรรมดีเมืองดีชีวิตดีเมืองเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทีม Smile Migraine คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งรับรางวัล สี่แสน บาท พร้อมโอกาสต่อยอดนวัตกรรมในอนาคต ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยรักษาโรคไมเกรน พร้อมๆไปกับการสร้างชุมชนชาวไมเกรนผ่านฟีเจอร์ต่างๆและปรึกษาแพทย์ได้ผ่านเทเลไมเกรน
ผมเชื่อว่าเป็น สิบห้า ทีมสุดยอดแล้วนะครับของประเทศที่พยายามที่มาตอบโจทย์เชียงใหม่ เราจะต้องทำงานนี้ไปด้วยกัน แล้วก็มุ่งเน้นการช่วยกันแก้ปัญหาของคนเชียงใหม่ เราจะช่วยขยับขยายกันไปเมืองอื่นต่อครับ ยินดีด้วยครับ
ทางเทศบาลเนี่ยก็มุ่งหวังว่านวัตกรรมต่างๆที่จะนำไปพัฒนาเทศบาลให้ยิ่งขึ้นต่อไปครับผม
เราต้องการคนในพื้นที่และก็โครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ในการที่จะตอบปัญหาหรือสร้าง solution ที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ
สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยหรือศักดิ์สิทธิ์ชวนร่วมงานศักดิ์สิทธิ์คราฟต์แฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด Sustainspiration นำเสนอผลงานคราฟต์ร่วมสมัยมาจัดจำหน่ายและประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักให้ผู้ที่ชื่นชอบงานคราฟต์ได้แลกเปลี่ยนมุมมองต่อยอดทางความคิดในการประกอบอาชีพ โดยปีนี้สร้างสรรค์งานศิลปหัตถกรรมไทยให้สอดคล้องกับเทรนด์โลกแบบ บี ซี จี Model กำหนดจัดงาน สี่ ครั้งครั้งละ เจ็ด วัน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมที่เซ็นทรัลพระรามเก้า เดอะมอลล์ท่าพระและเดอะมอลล์โคราชมีร้านค้าผลิตภัณฑ์งานคราฟต์ร่วมสมัยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ร้านค้า พร้อมจัดโปรโมชั่นพิเศษมากมาย โชว์จากศิลปินดาราร่วมงานทุกวันของการจัดงาน
งานศักดิ์สิทธิ์คราฟต์แฟร์ครั้งนี้เป็นแนวคิดที่การเราจะส่งเสริมงานหัตถกรรมที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม มีการสร้างและการผลิตที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญในการที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการ ผู้ที่รักงานคราฟต์หรือผู้ที่สนใจติดตามและเยี่ยมชม เลือกซื้อสินค้าที่ผลิตมาจากชุมชน อันจะเป็นการกระจายรายได้กลับไปสู่ชุมชนท้องถิ่นส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนโดยรวมด้วยครับ
บริษัทอุตสาหกรรมแป้งมันบ้านโป่ง โรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังอายุครึ่งศตวรรษ แถลงข่าวการ transform ธุรกิจ สู่บริษัทบ้านโป่งทาปิโอก้าจำกัด ผลิตสินค้าใน สาม กลุ่มตลาดคือ กลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร กลุ่มอุตสาหกรรมยา และกลุ่มอุตสาหกรรมกระดาษ รุกตั้งสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพ รองรับการเติบโตของลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์แป้งนวัตกรรมสำเร็จรูป ภายใต้แบรนด์บ้านโป่งฟูจิซัง เจาะตลาด เอส เอ็ม อี ขับเคลื่อนธุรกิจบนพื้นฐานการวิจัยและพัฒนา ภายใต้กระบวนการผลิตอย่างยั่งยืนตามหลักของ บี ซี จี Model
บริษัทบ้านโป่งทาปิโอก้านะครับปัจจุบันนี้มี สอง โรงงานนะครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีและจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจุดประสงค์หลักก็คือว่าต้องการที่จะผลิตสินค้าที่เป็น texture แล้วก็ ingredient for food industry อันนี้คือจุดประสงค์หลักของบริษัทครับ ส่ง export ไปในประมาณ ยี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็มีลูกค้าอยู่ประมาณมากกว่าร้อยรายเราเน้นหนักประเทศอาหารแล้วก็ไปทางพวก innovation food อะครับ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมัยริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่งเก ก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า ศูนย์คุณธรรมแถลงข่าวเปิดตัว Moral Award สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ สาม เพื่อค้นหาสื่อบุคคลชุมชนและองค์กรระดับภูมิภาคจังหวัดและระดับประเทศเพื่อขยายผลความดีสู่สาธารณะมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดช ทรีปาตีผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมเป็นประธานภายในงานจัดเวทีเสวนาคนดีมีพื้นที่ยืนความดีมีพื้นที่ในสังคมจากรางวัล Moral Award สองพันยี่สิบสอง โดยผู้แทนรางวัลประเภทบุคคลประเภทชุมชนและประเภทสื่อร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง
ก็อยากให้ชุมชนทุกชุมชนที่ทำความดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะมิติทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของคนในพื้นที่ที่จะต้องลุกมาช่วยกันบ่งบอกศักยภาพว่าชุมชนเราสามารถที่จะพัฒนาและเดินหน้าต่อไป เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบริหารประเทศของเราได้นะครับ
เปิดงานแล้วอีสานฟันแฟร์ สองพันยี่สิบสาม มหกรรมของดีเช็คอินถิ่นอีสานโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเลยกระทรวงพาณิชย์ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด พฤษภาคมนี้ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามสองจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าหลากหลายจากผู้ประกอบการกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือกว่า ห้าสิบ ร้านค้าให้เลือกชมชิมช็อปนำเสนอสินค้าโปรโมชั่นคืนกำไรให้กับผู้เข้าชมงานทุกวัน
อีสานฟันแฟร์ สองพันยี่สิบสาม ก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้มาเที่ยวงานนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ค่ะ ให้พวกเรานะคะช่วยกันอุดหนุนสินค้าของจังหวัดภาคอีสานของเราของดีของเด่นนำมาจำหน่ายให้ที่นี่แล้วในราคาที่ถือว่าถูกมากๆนะคะ ก็ขอเชิญชวนมาช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนของเราค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้นายประเสริฐอภิปุญญาอดีตรองเลขาธิการกสทช.พร้อมทีมงานและพันธมิตรผู้สนับสนุนร่วมแถลงข่าวจุดยืนในการปราบโกงคอร์รัปชันโดยเฉพาะปัญหาที่ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนปัญหามลพิษและผลกระทบสิ่งแวดล้อมต่างๆรวมถึงขยะทางทะเลสิ่งปฏิกูลที่สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนทั้งการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพเดินหน้าเร่งผลักดันกฎหมายเพื่อสร้างสังคมไทยให้เกิดความเท่าเทียมและเป็นธรรม
เราต้องการที่จะสร้างกระแสให้เกิดขึ้นในสังคมว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุจริตเป็นรากเหง้าของปัญหาที่ทำให้ประเทศชาติไม่พัฒนา แล้วก็สร้างสมสั่งสมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติก็ดี ทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ดี เรื่องของการปราบโกงก็ดี แล้วก็ในทุกๆเรื่องเนี่ยผมคิดว่าเราถึงเวลาแล้วที่ต้องคิด ให้ยั่งยืนนะครับ
ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานบาบิโลนเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เมื่อเร็วๆนี้โดยคุณสรรัตน์ สรรหัตตระกูลประธานบริษัทบาบิโลนและอาจารย์อัมพาชานรบร่วมเป็นประธานเปิดงานพร้อมกันนี้ได้เปิดตัวสมาคมผู้ประกอบการสุขภาพและความงามการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานสมาคมสมาพันธ์และมอบป้ายสาขาแฟรนไชส์ความงามของบริษัทบาบิโลนทั้ง สามสิบห้า สาขาซึ่งมีทั้งสาขาในประเทศไทยและต่างประเทศภายในงานยังมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติด้านวิชาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยณศูนย์การค้าริเวอร์พลาซ่าจังหวัดนนทบุรี
นี่คือบาบิโลนโมเดลบาบิโลนมาสเตอร์และเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานของจังหวัดนนทบุรีนะคะ สร้างให้กับพนักงานนวดไทยยกระดับมาตรฐานสู่สากลโลก เป้าหมายหลักของเราคือช่วยเหลือนักธุรกิจ New Gen ให้เข้มแข็งค่ะ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะ เราจัดโครงการติดปีกนักธุรกิจความงาม ซึ่งวันนี้ประสบความสำเร็จให้เราเห็นแล้วค่ะ
ชาอูหลงพร้อมดื่ม T Plus โดยบริษัท Suntory PepsiCo Beverage ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด ชาอูหลง T Plus Honey Lemon กลิ่นน้ำผึ้งมะนาว แท็กทีมพรีเซนเตอร์หนุ่มฮอต เจเจ กฤษณภูมิ ร่วมส่งต่อความอร่อยเซอร์ไพรส์ผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ของการดื่มชาอูหลง T Plus Honey Lemon แบบครบทุกมิติทั้งรูปรสกลิ่นและเสียงกันอย่างใกล้ชิด มุ่งมั่นก้าวสู่การเป็นหนึ่งในชาพร้อมดื่มที่จะครองใจผู้บริโภคต่อไปในอนาคต
T Plus Honey Lemon นะครับซึ่งก็เป็นรสใหม่ของเราซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวในเดือนนี้นะครับจุดเด่นของเราอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของการนำเสนอชาแท้แล้วก็ชาอูหลงนะครับดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะชอบก็เชิญชวนให้ลองกันครับ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าชาอูหลงมันจะขมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมการันตีเลยว่าไม่ขมแน่นอนครับแล้วก็ชาอูหลงทีพลัสเนี่ยเป็นชาแท้แล้วก็หอมมากๆครับผมรวมถึงรสชาติก็อยากให้ลองกันเยอะๆหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป
คุณผู้ชมคะในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะมาถึงนะคะ ก็เป็นวันสำคัญของประชาชนชาวไทยทุกๆคนนะคะ ที่จะได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน เลือกคนที่ชอบเลือกพรรคที่ใช่ เป็นตัวแทนของเราที่จะพัฒนาประเทศชาติให้เดินหน้าต่อนะคะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้าในรายการวิถีธรรมวิถีไทย สวัสดีค่ะ